ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ผมจะขอเริ่มทำเล่มที่สิบเจ็ดเลยนะครับ มันจะได้ต่อเนื่องกันไป ถ้าเกิดว่าไปทำเล่มที่สิบแปดผมกลัวว่ามันจะขาดตอนขาดช่วงไปนะครับ เผื่อว่ามันมีช่วงที่ว่ามันเป็นพล็อตของมันอยู่ด้วย ดังนั้นผมขอเริ่มทำเล่มที่สิบเจ็ดไปเลยนะครับ เล่มที่สิบเจ็ดบทที่หนึ่งความทะเยอทะยานของโยไม ฉันชื่อว่าโยไมฉันคิดว่าตนเองเป็นคนโชคดีอย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้ ฉันก็โชคดีเกินกว่าที่จะบรรยายได้มากกว่าหนึ่งคำ โชคดีของฉันถูกยึดไว้ เมื่อฉันยอมรับคำเชิญของริมุรุซามะ คุณริมุรุเป็นเจ้านายของฉัน และฉันไม่ได้หมายถึงเจ้านายคนใดคนหนึ่ง เขาเป็นประมุขแห่งสหพันธ์จูล่าเทมเพส กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือราชา และเขาก็เป็นจอมมาร นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ จริงจังนะ ครั้งแรกที่เจอเขา ฉันก็คิดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา และฉันก็ยังคงคิดว่าเขาเป็นเทพธิดาซะด้วยซ้ำ แต่บอกตรงๆว่าเขามีพลังมากจนฉันนึกไม่ออกเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน เขาคือ ฉันไม่ได้พูดถึงแค่การทำลายเมืองใหญ่ๆเท่านั้น แต่เขาก็ยังคงช่วยฉันด้วยการเอาชนะมังกรฟ้าสัตว์ประหลาดที่สามารถโค่นล้มประเทศเล็กๆได้ ภายในเวลาไม่กี่นาที ในเวลานั้นเขาเป็นผู้กล้าในสายตาของฉัน และฉันก็ประหลาดใจที่ได้ยินว่าเขาได้กลายเป็นหนึ่งในออกตาแกรมหลังจากนั้นไม่นาน และนั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นเพื่อนของจอมมารมิริมซามะจากตำนานเช่นเดียวกันกับมังกรวูดาร่าซามะ ซึ่งมีเพียงแค่สี่คนในโลกนี้เท่านั้น ณ จุดนี้ฉันเองก็เริ่มเบื่อที่จะประหลาดใจ ฉันเบื่อที่จะประหลาดใจแล้วก็อดไม่ได้ที่จะ อืม ในสิ่งที่ฉันได้ยินในทุกวันนี้ด้วยเหตุผลนั้น ฉันก็หยุดพูดถึงท่านริมโมรุและเข้าประเด็นความทะเยอทะยานของฉัน คือการเป็นพ่อค้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเอาเปรียบ ฉันก็สามารถเปิดร้านในประเทศเล็กๆของอาณาจักรเบอร์มุนและสาขาในประเทศใหญ่ของอาณาจักรอินกาเซีย ขณะที่ฉันเริ่มแสดงใบหน้าบนแผนที่และธุรกิจก็ได้เริ่มต้นขึ้น ฟูเซโดโน หัวหน้ากิลด์การค้าแห่งอาณาจักรเบอร์มุนได้ขอให้ฉันเข้าร่วมกับเขา ซึ่งก็เป็นวิธีที่ทำให้ฉันได้พบกับท่านริมุรุซามะ ท่านริมุรุซึ่งได้กลายเป็นจอมมารได้มาหาฉัน และขอให้ฉันทำงานเป็นผู้บริหารให้กับเขา ตำแหน่งปัจจุบันของฉันก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และชื่อก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นครั้งคราว แต่งานก็ยังคงเหมือนเดิม งานของฉันก็คือโอนความมั่งคั่งจำนวนมหาศาลที่รวมในอาณาจักรจอมมารไปยังแผนกที่ฉันคิดว่าจำเป็น เมื่อข้าพเจ้าเป็นพ่อค้าส่วนหนึ่งของการค้าขายต่างๆ ธุรกิจก็คือรางวัลของฉัน และฉันก็ทำงานหนักเพื่อที่จะระดมเงินทุนหมุนเวียนจากเงินที่เหลือหลังจากที่ค่าซื้อและค่าแรง และตอนนี้มันก็เป็นงานที่หนักที่แตกต่างออกไป จำนวนเงินที่พวกเรากำลังเผชิญในปัจจุบันนั้นแตกต่างกันออกไป ในสมัยก่อนเงินเดือนของฉันไม่มีอะไรมากไปกว่า บ่อน้ำหน้ามหาสมุทร และสำหรับเงินเดือนปัจจุบันของฉัน ห้าสิบเหรียญทองต่อเดือน โดยปกติแล้วมันคือจำนวนเงินที่หักภาษี นอกเหนือจากโบนัสและก็เบี้ยเลี้ยงอื่นๆแล้ว นี่ก็คือเงินช่วยเหลือค่าที่พัก และนั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด เด็กฝึกทำหน้าที่เป็นแม่บ้านฟรี ดังนั้นมันจึงเหมือนกับในอาณาจักรแห่งสัตว์ประหลาดที่ดูแลบ้าน เป็นข้อตกลงที่ไม่มีใครเทียบได้ และฉันก็มีความสุขมาก แน่นอนฉันดูแลคนที่ตามฉันมาจากเบอร์มุนด้วย แต่ส่วนใหญ่ทำงานให้ฉัน และก็ได้รับเงินจากรัฐบาล คนที่จ้างโดยตรงจากรัฐบาลก็คือสมาชิกในครอบครัว เบียดซึ่งได้รับความไว้วางใจให้ดูแลทำความสะอาด และพวกเขาก็ได้รับเงินมากสุดประมาณ สี่สิบ เหรียญทอง แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจ นอกจากเงินเดือนของฉันแล้ว ฉันก็มีรายได้อื่นๆอีกหลายอย่าง หนึ่งคือกำไรที่บริษัทของฉันที่ฉันทำจากร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่งาน วันเทศกาลสถาปนา ความคิดของริมุรุซามะได้ก่อตัวขึ้นในอาณาจักรเบอร์มุน และหยุดพักระหว่างทาง และฉันก็เป็นเจ้าของร้านอาหารเหล่านี้ และแต่ละแห่งฉันก็ได้รับเงินจากรัฐบาล แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันก็ได้รับเงินเป็นการส่วนตัวด้วย ตามคำบอกเล่าของริมุรุซามะ เขากับฉันถูกกำหนดเอาไว้ให้อยู่ด้วยกัน ริมุรุซามะกล่าวว่า โยไมคุง เมื่อคุณหาเงินได้ผมก็จะรวยด้วย จริงไหม เนื่องจากเงินได้มาจากการทำให้ความคิดของเราได้กลายเป็นรูปร่าง นั่นเป็นราคาที่ยุติธรรมที่จะต้องจ่ายไม่ใช่หรือ ดังนั้นเขาจึงได้เชื่อใจฉันอย่างเต็มที่ ฉันไม่รู้เรื่องนี้แต่ตามที่ท่านริมุรุพูด เขากับฉันก็มีสัญญาที่จะแบ่งกำไร เขาไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ท่านริมุรุก็ตั้งใจที่จะปฏิบัติตามข้อตกลง และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อตอบสนองความคาดหวังของท่านริมุรุ เป็นผลทำให้ฉันได้รับเหรียญทองคำหลายร้อยเหรียญจากแต่ละร้านทุกเดือน นอกจากนี้กำไรก็ยังลดลง เนื่องจากการลงทุนในช่วงแรก แต่ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคต สาขาที่มีอยู่กำลังจะขยายตัว เราก็ได้รับคำขอจากทั่วโลกให้เปิดสาขาเพิ่มขึ้น และนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องพิจารณา และความหลากหลายของร้านค้าก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน มีร้านอาหารอีกมากมายที่ท่านริมุรุซามะขอให้โกเบจิโดโนะให้บริหาร นอกจากนี้ก็ยังมีประโยชน์เพิ่มเติมจากการเป็นคนแรกที่ได้ลิ้มรสอาหารดีๆ ดังนั้นฉันจึงมีความสุขมากที่ได้มีส่วนร่วมในบริษัท ร้านเบอร์เกอร์และร้านราเมงทำได้ดีมาก ร้านเทมปันยากิก็ได้กลายเป็นร้านหลักเช่นกัน และร้านไอศครีมก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการ บนถนนสายหลักก็ยังมีโรงแรมที่เสนออาหารใหม่ๆ ฉันก็แน่ใจว่าจะมีพวกเขามากขึ้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของพวกเขา ด้วยเหตุผลนั้นฉันก็คิดว่ามันดีพอๆกับ การรับประกันว่าเราก็ยังคงจะทำกำไรให้เพียงพอกับการลงทุนของเราต่อไป ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้น แทนที่จะสนุกฉันก็กลัวว่ารายได้ของฉันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ พูดตามตรงในเวลาไม่ถึงหนึ่งปี ฉันก็มีเงินมากพอ ที่จะใช้อย่างหรูหราไปตลอดชีวิต มันเป็นข้อตกลงที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแท้จริง แต่นี่ก็ไม่ใช่จุดจบของเรื่อง และก็ยังมีแหล่งรายได้อื่นๆสำหรับฉัน มันก็คือสามนักปราชญ์ขี้เมา นักปราชญ์เมาเหล้าสามคน เป็นคำอ้างอิงถึงท่านริโมรุและจักรพรรดิแห่งสวรรค์ เอลเมเซียแห่งราชวงศ์ซาริออน อาณาจักรของเวทมนต์ และฉัน การมาโยมายเป็นตัวย่อของสามชื่อนี้ และหมายถึงองค์กรตั้งชื่อหนึ่ง ฉันก็ไม่ได้สนใจเรื่องตัวเอง แต่ฝ่าบาทเอลเมเซียก็เป็นคนสวรรค์ว่ากันว่าแม้แต่ขุนนางใหญ่ในประเทศที่ยิ่งใหญ่ ก็มักจะมีรายการรอหลายปีสำหรับที่จะเข้าพบกับเธอ แม้แต่ราชวงศ์ก็ไม่สามารถเข้าพบกันได้ง่ายๆ แม้ว่าพวกเขาจะต้องการว่ากันว่าอำนาจแห่งชาติของซาริออนนั้นก็เทียบได้กับอำนาจของนานาประเทศฝั่งตะวันตก และเนื่องจากว่าอำนาจดังกล่าวสนับสนุนมหาอำนาจดังกล่าวมาตั้งแต่สมัยที่มันรุ่งเรือง ศักดิ์ศรีของเอลเมเซียจึงได้ส่องสว่างอยู่เบื้องบน ฉันได้ยินมาว่าพระจักรพรรดินีเอลเมเซียได้รับปฏิบัติเหมือนกับเป็นเทพเจ้าในซาริออน ฉันคิดว่าท่านริโมรุเป็นคนที่น่ากลัวมากที่ได้ดื่มกับคนอย่างเธอ ฉันจำไม่ได้แล้วว่าทำไมฉันถึงได้ดื่มกับเขาด้วย แต่ด้วยเหตุนี้ แม้แต่ตอนนี้ฉันก็สามารถเรียกพระสมเด็จพระจักรพรรดิเอลเมเซียว่าพี่สาวได้ นั่นเป็นเหตุผลที่บางคนเรียกเราว่าสามนักปราชญ์เมา แต่ไม่รู้ว่าเราสามคนเกี่ยวข้องกับสามนักปราชญ์เมา นี่มันก็เป็นเรื่องลับสุดยอดมีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ในราชอาณาจักรสหพันธ์จูราเทมเพสก็มีเพียงเบนิมารุซามะและโซเอซามะเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในเรื่องนี้ โซเอก็ได้ช่วยฉันในการให้ยืมลูกน้องของเขา ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถเก็บเป็นความลับจากเขาได้ ส่วนเบนิมารุซามะ ท่านริโมรุก็เรียกเขาว่าจุดๆๆริโมรุก็ได้พูดกับเขาว่า วันหนึ่งนายจะแต่งงานใช่ไหม แต่เบนิมารุก็พูดว่าไม่ข้าไม่คิดอย่างนั้น แต่ริโมรุก็พูดว่าก็เพื่อเตรียมตัวสำหรับครั้งนั้น นายจะต้องซ่อนสิ่งนี้จากภรรยาของนายและเก็บเงินค่าขนมใช่ไหม แล้วเบนิมารุก็พูดว่าเปล่าเงินเดือนของผมก็พอ แต่ริมุรุก็พูดว่า โง่หรือไง ถ้าอย่างน้อยนายก็ไม่เก็บรายได้ประจำปีของนายเอาไว้ มันจะเป็นเรื่องยากที่จะออกไปดื่มกับเพื่อนของนาย และเบนิมารุก็พูดว่าอย่างนั้นเหรอ และริมุรุก็ตอบว่าใช่ถูกต้องนั่นแหละคือสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับลูกผู้ชาย โยมายเขาจำได้ว่าเขาเคยได้ยินแบบนั้นมา และมันก็อาจจะผิดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่โยมายจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว ฉันก็ได้หลีกเลี่ยงอย่างชาญฉลาด และก็ได้หลีกเลี่ยงการเข้าไปข้องเกี่ยว นอกจากนี้รายได้ต่อปีของเบนิมารุซามะ รัฐมนตรีกระทรวงแห่งการทหาร ก็เท่ากับรายได้ของฉันและด้วยเงินหกร้อยเหรียญทอง ฉันไม่มีเครื่องดื่มที่เขาไม่สามารถซื้อได้ นั่นก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญ ด้วยเหตุผลบางอย่างท่านริมุรุก็กลัวว่าท่านชูนะจะรู้แผนการของพวกเขา เหตุผลที่ท่านริมุรุเชิญเบนิมารุซามะก็เพราะว่าเขาต้องการให้พี่ชายของท่านชูนะจับตาดูเธอ และเพื่อให้เธอเห็นด้วยกับเขา อย่างไรก็ตามฉันก็ได้เบนิมารุซามะเป็นผู้ทำงานร่วมกัน และก็ได้ยืมลูกน้องของโซเอซามะบางคน และสมาคมลับของสามนักปราชญ์ขี้เมาก็ได้รับการดำเนินการขึ้น และพร้อมกับพวกเขาในฐานะหน่วยปฏิบัติการ มุมมองของริมุรุซามะนั้นน่าสนใจมาก ปมของแผนก็คือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างสามนักปราชญ์ขี้เมาทั้งสาม แผนการดังกล่าวก็คือการเข้าควบคุมสามนักปราชญ์ขี้เมาสมาคมลับที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือแห่งความรุนแรง ที่ส่งเสริมความขัดแย้งที่สะอาดบนพื้นผิว หากว่าคุณสร้างองค์กรขนาดใหญ่เพียงองค์กรเดียว องค์กรก็จะเน่าเปื่อยจากภายในในที่สุด และก็มีการตัดสินใจจัดตั้งสององค์กรขึ้นตั้งแต่แรก และพวกเราก็รู้ว่าจะมีคนไม่พอใจกับสหพันธ์จูล่าเทมเพสโดยการทำให้พวกเขาแข่งขันกัน เราหวังว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของเรา นอกจากนี้ โดยการทำให้พวกเขาแข่งขันกันเอง ทั้งสององค์กรก็จะได้รับ การสนับสนุนให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันด้วยวิธีนี้ เราก็กำลังพยายามป้องกันไม่ให้องค์กรทุจริตเพื่อก่อตั้งองค์กรขึ้นมา ฉันรู้สึกประทับใจเพราะว่าไม่เคยคิดไกลถึงอนาคตอันไกลโพ้น พี่สาวเป็นคนรับผิดชอบในการรวมตัวผู้รอดชีวิตจากตระกูลกลุ่มลอสโซโดยมีกษัตริย์โดแลนแห่งราชอาณาจักรโดแลน และก็เป็นศูนย์กลางจากนั้น บริษัทเวทเทลเจเนอเรลได้ก่อตั้งขึ้นโดยผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศของสหพันธ์จูราเทมเพสของเรา เพื่อที่จะต่อต้านสิ่งนี้เราก็จำเป็นต้องจัดตั้งสหพันธ์การค้าสีชาติโดยเร็วที่สุด ตามที่วางแผนเอาไว้ เราก็ได้จัดตั้งองค์กรที่เกี่ยวข้องกับบุคคลชั้นนำของราชอาณาจักรเบอร์มุน ราชอาณาจักรฟาเมนาสและราชอาณาจักรคนแคระ เหล่าพ่อค้าที่เข้ามาหลังจากงานเทศกาลก่อตั้งได้กลายมาเป็นมือและเท้าของฉัน และฉันก็หาเลี้ยงชีพให้พวกเขาและถ้าพวกเขาทำงานให้กับฉันมันก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนที่โง่เขลาที่จะปฏิเสธข้อเสนอนั้นแน่นอนว่ายังมีไม่กี่คนที่ทำนอกจากนี้ก็มีการรายงานในหนังสือพิมพ์ทั่วโลกชื่อของพวกเขาก็ได้ถูกขายไปทางที่ไม่ดีน้อยคนนักที่จะเชื่อใจคนคนนั้นและจ้างพวกเขาดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่านี่ก็เป็นความช่วยเหลือครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะได้รับนักข่าวก็ทำได้ดีเช่นกันจำเป็นต้องพูดมันน่ากลัวมากที่ท่านริมุรุ และดีอาโบซามะก็นำทางไปด้วยเหตุนี้และงานของฉันจึงได้ผ่านไปได้ด้วยดีฉันก็เป็นหนี้พวกเขาที่ทำให้มันน่าสนใจมากแน่นอนว่าบางคนก็ตระหนักดีถึงความตั้งใจของเราและมีมากกว่า สองสาม คนที่รู้แต่การทำอะไรกับมันก็คงจะไร้ประโยชน์นอกจากนี้พวกเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะบ่นเกี่ยวกับการจ่ายเงินเพราะว่าพวกเราไม่ได้โกหกเรื่องนี้มันเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราที่เป็นปัญหาแต่นั่นก็เกี่ยวกับมันพ่อค้าก็เป็นงัวเงินสดและทุกสิ่งก็เป็นที่ยอมรับได้หากทำกำไรได้การแสดงความสามารถจะเพิ่มตำแหน่งและเงินเดือนของพวกเขาและการร้องเรียนของพวกเขาก็จะค่อยๆหายไปและพวกเขาก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อฉันฉันก็ยังได้รับอดีตหัวหน้าร้านบาร์ที่เกี่ยวข้องกับเขาและก็ได้กลายเป็นผู้จัดการที่น่านับถือในขณะที่จ่ายหนี้ให้ฉันและฉันก็ได้ทิ้งเขาเอาไว้กับงานโดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องชำระหนี้ที่เหลือของเขาและเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณฉันดังนั้นเขาจึงทำมันมากกว่าที่ฉันคาดเอาไว้มีทรัพยากรมนุษย์ที่ยอดเยี่ยมอื่นๆเติบโตขึ้นมาเมื่อราชาแห่งราชอาณาจักรเบอร์มูลได้ยินจากกิลมาเตอร์ฟิลซามะเขาก็รวบรวมที่ปรึกษาที่เชื่อถือได้ทั้งหมดของเขาและกล่าวว่าพวกเขาก็กำลังส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันที่จะมาถึงราชอาณาจักรคนแคระก็ยังส่งข้าราชการชั้นเยี่ยมบางคนไปด้วยคนแคระมีอายุยืนยาวดังนั้นจึงไม่มีทางที่พวกเขาจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งได้เว้นแต่ผู้บังคับบัญชาจะเกษียณดังนั้นผู้ที่มีไหวพริบฉับไวบางคนก็ได้ฉวยโอกาสนี้ได้และก็ได้เสนอตัวให้กับฉันเช่นกันมันมีความทะเยอทะยานที่ดีและฉันก็ได้ยินมาว่า
บริษัทเวสเทิร์นเจเนอรัลเทรดดิ้ง
ที่จัดโดยพี่สาวเอเมเซียก็ได้จัดลงทะเบียนเช่นกันพวกเอลและด้วยการมีส่วนร่วมของข้าราชการคนแคระจึงไม่มีคู่แข่งใดจะดีไปกว่า
บริษัทเวสเทิร์นเจเนอรัลเทรดดิ้ง
อย่างไรก็ตามในทางกลับกันราชอาณาจักรฟาเมนะก็ต้องการความช่วยเหลือในการเปิดสำนักงานสาขาและสมาคมอิสระก็เต็มใจที่จะช่วย แต่เสถียรภาพของประเทศก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก นี่เป็นสิ่งที่คาดหวัง ดังนั้นเราจึงมีมุมมองระยะยาว และได้ให้การสนับสนุนแก่ผู้คนที่จะเติบโตขึ้น และเพื่อให้สามารถทำเช่นนั้นได้ แต่ตอนนี้ส่วนที่ยากที่สุดก็ได้มาถึงแล้ว เราไม่มีพนักงานมากเพียงพอที่จะขยาย ไปสู่นานาประเทศฝั่งตะวันตก เมื่อฉันมองดูสามนักปราชญ์ขี้เมาขยายตัว ฉันก็ได้อิจฉาสามนักปราชญ์ขี้เมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ขณะที่พวกเขากำลังคงบดขยี้และดูดซึมซับนรกโลกใต้พิภพนั่นดี แต่องค์กรที่จะเคลื่อนไหวในที่สาธารณะ ต้องการคนดีที่สามารถเชื่อถือได้กับงานนี้ ผู้คนที่เราสำรวจจะถูกส่งไปยังประเทศแห่งสหพันธ์จูราเทมเพสเพื่อที่จะฝึกฝน แต่ก็ยังต้องใช้เวลา สองสาม ปีกว่าที่ตาจะแตกหน่อตามหลักการแล้วในมุมมองของผู้ข้าพเจ้า มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะมอบงานที่สำคัญเช่นนี้ให้กับคนแปลกหน้า เมื่อพูดถึงเรื่องนี้จำเป็นต้องเลือกคนที่เราจ้างให้มาก และอย่างที่ฉันกลัวเราก็ขาดแคลนคนจ้าง เนื่องจากว่าส่งบุคลากรไปต่างประเทศ ดังนั้นเราจึงหันไปหาท่านริมุรุเพื่อขอคำแนะนำ และริมุรุก็ได้พูดว่าเราอยู่ในสภาวะผูกมัด ทรัพยากรมนุษย์ในประเทศของเราก็ได้เป็นอสูรกันทั้งนั้น ดังนั้นฉันจึงไม่เต็มใจที่จะส่งพวกเขาออกไปสู่สังคมของมนุษย์ เมื่อได้ยินเช่นนั้นโยไมก็ได้พูดว่า ใช่ถูกต้องมีคนที่ยอดเยี่ยมมากมาย และผมก็คิดว่าพวกเขาจะได้รับการยอมรับเมื่อพวกเขาเริ่มทำงานด้วยกัน แต่ผมก็สงสัยว่ามันจะเร็วเกินไปที่จะทำเช่นนั้น พอดีเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่า ฉันก็เห็นด้วยกับนายโยไมคุง ถ้าคนที่ดูถูกนายดีเกินไป คนอื่นก็จะอิจฉาพวกเขาและในทางกลับกัน มันก็คงจะแย่กว่านี้ ถ้าพวกเขาถูกข่มเหงหรือว่าอะไรสักอย่าง ฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ดีที่จะคิดถึงเรื่องต่างๆอย่างรวดเร็ว โยไมกับริมุรุก็ได้ตกลงกัน และพวกเขาจะทำอย่างไรดี ขณะที่พวกเขากำลังครุ่นคิดอยู่ ริมุรุซามะก็ได้พูดขึ้นมา ด้วยวิธีการแก้ปัญหา ช่วยไม่ได้ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสามารถมาก และฉันก็อยากจะขอให้เธอร่วมมือในเรื่องนี้ด้วย และจากที่พูดเช่นนั้นแล้ว เขาก็จึงเรียกผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของเขา เทสราซาซามะ เทสราซาซามะเป็นนักการทูตและขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถมาก และฉันก็รู้จักเธอ แต่เธอสวยมากจนฉันก็ประหม่าเกินกว่าที่จะสนทนากับเธออย่างเหมาะสมแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ได้มาแล้วก็พูดว่าท่านเรโมรุท่านต้องการพบข้าหรือ รอยยิ้มเต็มไปด้วยความสง่างามและรูปลักษณ์ที่สวยงามเป็นพิเศษ กลิ่นในบรรยากาศช่างท่วมท้นจนฉันอดไม่ได้ที่จะหลงไหลไปกับมัน ขณะที่ฉันตกตะลึง การสนทนาระหว่างท่านเรโมรุ และเททราซาซามาก็ได้เกิดขึ้นข้างๆฉันริมุรุก็ได้พูดว่าบอกตรงๆว่าเราขาดคนและเททราซาก็พูดว่าถ้าเข้าใจถ้าเช่นนั้นได้โปรดปล่อยไว้กับฉันฉันจะให้ลูกน้องทำงานกับคุณพอดีเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าโอ้น่าช่วยได้มากนอกจากนี้นี่เป็นภารกิจลับดังนั้นอย่าลืมเก็บเป็นความลับ พอได้ยินเช่นนั้นเททราซาก็ได้พูดว่าโอ้ฉันเป็นความลับระหว่างฉันกับท่านริมุรุฉันสัญญาว่าจะไม่บอกใครและแน่นอนลูกน้องของฉันก็ด้วยถ้าพวกเขาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ เททราซาซามาก็ได้หัวเราะและรอยยิ้มบนใบหน้านั่นท่านริมุรุและท่านผู้นั้นก็รู้สึกมั่นใจมากว่าความลับของพวกเราจะถูกเก็บเอาไว้อย่างเคร่งครัดกับจดหมายดังนั้นจึงได้เป็นเรื่องง่ายมากที่จะตกลงกันได้จากนั้นเททราซาซามาก็ได้มองมาที่ฉันและเธอก็ได้ยิ้มแล้วก็พูดว่าฉันก็มีคำสั่งที่เข้มงวดว่าจะต้องเชื่อฟังคำสั่งคุณอย่างเต็มที่เธอก็ได้กล่าวเช่นนั้นเมื่อได้ยินเสียงของเธอไปถึงหูของฉันฉันก็รู้สึกราวกับว่าฉันกำลังจะไปถึงสวรรค์ และเททราซาก็ได้พูดอีกว่าท่านการ์ดเททราซาซามาก็ได้เรียกชื่อของโยไมและโยไมก็คิดในใจว่าขอบคุณมากขอบคุณสู่สวรรค์โยไมก็อดไม่ได้ที่จะตอบด้วยรอยยิ้มอย่างตะกกตะกามดังนั้นด้วยความช่วยเหลือของเททราซาซามาแผนการจึงได้ดำเนินต่อไปอย่างน่ากลัว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและผมก็จะพยายามทำให้เล่มนี้จบโดยเร็วที่สุดนะครับเท่าที่ผมจะทำได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ